พระธรรมหนึ่งโครินบทที่หในพระนามองค์พระเยซูคริสมีข่าวเล่าหรือว่าในพวกท่านมีการผิดประเวณีและการผิดประเวณีนั้นถึงแม้ในพวกต่างชาติก็ไม่มีเลยคือเรื่องมีว่าคนหนึ่งได้เอาภรยาของบิดามาเป็นภรยาของตนและพวกท่านยังพยองแทนที่จะเป็นทุกข์เป็นร้อน ที่จะตัดคนที่กระทำผิดเช่นนี้ออกเสียจากพวกท่านแม้ว่าตัวข้าพเจ้าไม่ได้อยู่กับพวกท่านแต่ใจของข้าพเจ้าก็อยู่ด้วยข้าพเจ้าได้ตัดสินลงโทษคนที่ได้กระทำผิดเช่นนั้นเสมือนว่าข้าพเจ้าได้อยู่ด้วยในพระนามของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา เมื่อท่านทั้งหลายประชุมกันและใจของข้าพเจ้าร่วมอยู่ด้วยพร้อมทั้งฤทธิเดชของพระเยซูคริสองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราพวกท่านจงมอบคนนั้นไว้ให้ซาตานทำลายเนื้อหนังเสียเพื่อให้จิตวิญญาณของเขารอดในวันของพระเยซูเจ้าการที่ท่านอวดอ้างนั้นไม่ดีเลย ท่านไม่รู้หรือว่าเชื้อขนมเพียงนิดเดียวย่อมทำให้แป้งดิบฟูทั้งก้อนดังนั้นจงชำระเชื้อเก่าเสียเพื่อท่านจะได้เป็นแป้งดิบก้อนใหม่เหมือนขนมปังไร้เชื้อเพราะพระคริสต์ผู้ทรงเป็นปัส,สกาของเราได้ถูกฆ่าบูชาเพื่อเราเสียแล้วเหตุฉะนั้นให้เราถือปัส,สกานั้น ไม่ใช่ด้วยเชื้อเก่าหรือด้วยเชื้อของความชั่วช้าเล็วซามแต่ด้วยขนมปังไร้เชื้อคือความจริงใจและความจริงข้าพเจ้าได้เขียนจดหมายถึงท่านว่าอย่าคบกับคนที่ล่วงประเวณีแต่ซึ่งท่านจะคบคนชาวโลกนี้ที่เป็นคนล่วงประเวณีคนโลภคนชอ่อโกงหรือคนถือรูปเคารพ ข้าพเจ้ามีได้ห้ามเสียทีเดียวเพราะว่าถ้าห้ามอย่างนั้นแล้วท่านก็ต้องออกไปเสียจากโลกนี้แต่บัดนี้ข้าพเจ้าเขียนบอกท่านว่าถ้าผู้ใดได้ชื่อว่าเป็นพี่น้องแล้วแต่ยังล่วงประเวณีเป็นคนโลภเป็นคนถือรูปเคารพเป็นคนปากร้ายเป็นคนขี้เมาหรือเป็นคนช่อโกง อย่าคบกับคนอย่างนั้นแม้จะกินด้วยกันก็อย่าเลยไม่ใช่หน้าที่ของข้าพเจ้าที่จะไปตัดสินลงโทษคนภายนอกท่านจะต้องตัดสินลงโทษคนภายในไม่ใช่หรือส่วนคนภายนอกนั้นพระเจ้าจะทรงตัดสินลงโทษเหตุฉะนั้นจงกำจัดคนชั่วช้านั้นออกจากพวกท่านเสเถิด วดทิทาและกล่าวพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมหนึ่งโครินบทที่หในพระนามองค์พระเยซูคริสเอเมนฮาเลลูยาสรนสริญพระเจ้าในพระนามองค์พระเยซูคริส